ม้ามืดแชมป์พรีเมียร์ลีกสวัสดีครับผม บี เอ็ม เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดูสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ครับที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับตำแหน่งม้ามืดที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับ อยากจะรบกวนพี่ๆทุกท่านครับที่กำลังมองหาคุกกี้ butter cookie เนยสด homemade ครับสุดแสนอร่อยเหมาะมากครับสำหรับในช่วงของการดูหนังฟังเพลงหรือแม้กระทั่งดูฟุตบอล ถ้าพี่ๆท่านไหนครับที่กำลังมองหาของทานเล่นสุดเพลิดเพลินครับก็สามารถติดต่อสั่งซื้อที่ช่องทาง ไลน์ แอดได้ที่ช่อง description ด้านล่างได้เลย วันนี้จะมาพูดถึงนะครับกับม้ามืดในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับนั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ถามว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่าแมนซิตี้ก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยพวกเขาไม่ได้เป็นตัวเต็งพวกเขาไม่ได้อยู่ในเอ่อ list ที่จะแบบโอ้โหมีลุ้นแชมป์อะไรขนาดนั้นผมว่าถ้าราคาออกมาเนาะน่าจะแมนซิตี้น่าจะอยู่ประมาณอ่ะเต็งสามเต็งสี่เต็งห้าประมาณนี้อ่ะประมาณนี้แต่ว่าไม่ใช่อันดับหนึ่งอันดับสองอ่ะแน่นอนและยิ่งพอเปิดฤดูกาลมาซิตี้แพ้สเปอร์นะครับแล้วก็แพ้ไบรตันในสองนัดติดจากสามเกมแรกเนี่ยผมเชื่อว่าราศีเอยหรือว่าต่างๆนานาเนี่ยของแมนซิตี้มันถูก drop ไปเยอะสถานการณ์ณตอนนั้นน่ะโอ้โหลิเวอร์พูลก็ฟอร์มดีนะครับแล้วก็อาร์เซนอลเอยทีมอื่นๆเนาะมันก็กลบรัศมีของซิตี้หมดแต่ใครจะไปคิดว่าการแพ้สองนัดติดในเกมลีกของซิตี้เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าถูกแก้ไขถูกพัฒนาถูกบ่มเพาะฝึกฝนจนณปัจจุบันเนี่ยซิตี้นะครับของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยหลังจากนั้นคือแพ้นัดเดียวก็คือแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าเท่ากับว่าถ้าเราดูใน detail เนี่ยพวกเขาถือเป็นทีมที่ผลงานสม่ำเสมอมากๆนะครับในทั้งอ่าพรีเมียร์ลีกเอยหรือแม้กระทั่งบอล ยู ซี แอล ทีนี้ถ้าถามว่าทำไมแมนซิตี้ถึงต้องบอกว่าในพอมาแข่งมาสิบเอ็ดนัดล่าสุดเนี่ยถึงมีความเป็นม้ามืดล่ะเราก็ต้องยอมรับว่าฤดูกาลนี้ซิตี้ดูจะผมมองว่าเป็นเหมือน underdog นะครับทุกสื่อเอยหรือต่างๆนานาไม่ได้จับจ้องมากแต่ในทางกลับกันเหมือนพวกเขาเข้าป่าเข้าถ้ำอ่ะแล้วไปฝึกฝนฝึกวิชาแล้วอยู่ดีออกมากลายเป็นเทพเหมือนดราก้อนบอลที่เข้าห้องกาลเวลาแล้วออกมาเก่งทันทีคือคือไปซุ่มมาเสือซุ่มประมาณนี้ได้เลยครับแล้วก็ผมแอบรู้สึกว่าฤดูกาลเนี่ยเห็นได้ชัดว่า เป๊ป กัวเดล่าก็เหมือนพยายามลองอะไรใหม่ๆวันไหนแมตช์ไหนที่มันไม่ work นักเตะไม่ได้ก็เปลี่ยนทันทีในแมตช์หน้ามีวิธีการเล่นของเป๊ปเนี่ยเยอะมากในฤดูกาลนี้คือถ้าเราดูอะครับใน detail อะ เอ่อฤดูกาลนี้เราเห็นถ้าเราจำได้เนาะอ่ะเป๊ปมีในเรื่องของการเล่นเป็นเกมรับแบบจ๋าๆเป๊ปเน้นในเรื่องของการ counter attack เนาะการ transition เร็วรับแล้วโต้หรือแม้กระทั่งอ่ามีจังหวะบางเกมที่เฮ้ยกลับมาเน้นการครองบอลเอาเซนเตอร์มายืนตรงกลางเอาแบ็ค มา invert คือมันหลากหลายมากต่อให้ฤดูกาลเนี่ย นักเตะของซิตี้จะไม่ได้แข็งมากคุณภาพไม่ได้แล้วก็โดยเฉพาะตัวริมเส้นเนี่ยถือว่าแย่มากผมมองงี้ได้เลยว่าแย่แบบสุดๆแต่ว่ากลายเป็นว่าพอแข่งมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ย ซิตี้ของเป๊ปก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะครับฤดูกาลนี้ก็ต้องชมว่าโอเคฮาฮาแลนด์ก็ยังเป็นตัวหลักในเรื่องของการทำประตูแต่ว่าคนอื่นๆเงี้ยอย่างอย่างฟิลโฟเดนโอเคอาจจะมีนัดที่ไม่ได้ peak มากหรือแบบ ออกแนวแบบไม่ได้มาทุกนัดแต่โดยรวมแล้วก็เป็นฟันเฟืองที่ซิตี้ขาดไม่ได้ในเกมรุก โอเคโรดี้เนี่ยฤดูกาลนี้เราเห็นได้ชัดว่าอาการบาดเจ็บร่างกายของเขาเนี่ยมันยังไม่ฟื้นฟูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ถือว่า เป็นโชคดีแล้วกันที่สุดท้ายอ่ะซิตี้ได้นิโก้กอนซาเรสมาแล้วก็พอมาจนถึงนะ ตอนนี้ผมว่าก็ก็เป็นตัวเลือกที่ซิตี้พอใจวางใจได้ในระดับหนึ่งเลยกับกอนซาเรสเนาะเบร์โดซิวาก็เป็นพี่ใหญ่ที่ถ้าเราดูผมมองว่า ด้วยผลงานอ่ะอาจจะไม่ได้แบบโอ้โห ดีเดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าสม่ำเสมอ ไม่ได้คือไม่ได้เด่นเรื่องของการยิงประตูหรือแอสซิสต์อะไรมากแต่ว่าถ้าเราเทียบในเรื่องของ performance อะครับผมว่าเบร์โดซิวาเป็นคนที่ไม่ไม่ถึงขั้นแบบโอ้โห downgrade ตกอะไรขนาดนั้นเลยคือหัว หัวกราฟนี่แทบจะเสมอสม่ำเสมอตลอดซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีในเรื่องของการแบกน้องๆเนาะก็ต้องยอมรับว่ามันมาถูกจังหวะจริงๆนะครับแล้วก็อายังมีอย่างแชกีที่ถ้าดูณปัจจุบันถามว่าแชกีดูดีไหมดูดีในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาส key pass เกมรุกแต่ว่าก็ยังมีจุดด้อยบ้างแต่โดยรวมณปัจจุบันผมค่อนข้างที่จะโอเคโอเคอาจจะมีทิจนี่ไรเดอร์ที่ พอจบนัดแรกปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยฟอร์มก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยยิ่งถ้าไปเทียบกับเบร์โดซิวาที่ถ้าเรามองใน detail อ่ะผมรู้สึกว่า สองคนเนี่ย ถ้าฟอร์มอ่ะครับไม่ได้โดดเด่นเหมือนกันทั้งคู่นะแต่ถ้าให้เลือกแล้วสุดท้ายอ่ะมันส่งผลดีกับทีมอ่ะ ผมเลือกเบร์โดซิวาก่อนทิจนี่ไรเดอร์นะส่วนตัวริมเส้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับครับว่าทั้ง อ่าออสการ์บ๊อบแล้วก็ซาวินโยเนี่ยมาตรฐานไม่ได้นะครับแล้วก็เท่าที่ดูตอนนี้คือออสการ์บ๊อบน่าจะหลุดยาวแล้วซาวินโยเนี่ยยังมามาไปไปสามวันดีสี่วันไข้ส่วนเจเรมี่โดกูเนี่ยถือว่าน่าจะ top form ที่สุดแล้วนะครับในตัวริมเส้นฤดูกาลนี้ของแมนซิตี้ใน detail คนอื่นๆก็อย่างอากอนซาเลสก็พูดไปแล้วนะครับส่วนเกมรับเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่โอเคนะ คือซิตี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ แบ็คขวาแบ็คซ้ายแต่พอมาดูณปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันก็ โอเคในเรื่องของอาเคมิคูซานอฟในการเล่นแบ็คขวาเป็นแนวแบบเกมรับมาเทอุสนูเนสก็เป็นเชิงเกมรุกหน่อยนะครับถือแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยถือว่าเล่นได้ดีขึ้นมากต้องใช้คำนี้เล่นได้ดีขึ้นมากๆแล้วก็ถ้าใครจำได้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยเคยพูดถึงนูเนสแล้วว่าเขาจะมีโอกาสเป็นแบ็คขวาเบอร์ต้นต้นๆของยุโรปของโลกเลย ซึ่งผมมองว่าไอ้คำพูดเนี่ยโอเคมันอาจจะเป็นการอวยในระดับหนึ่งแต่ผมมองว่ามันก็มีสิทธิ์คำว่ามีสิทธิ์คือคือมันอาจจะไม่ได้ระดับโลกขนาดนั้นนะแต่ว่า บางอย่างในการซ้อมวิธีการเล่นเซนส์ในเรื่องของการออกบอลจ่ายบอลเนี่ยผมว่าเป๊ปอาจจะเห็นตรงนั้นเลยทำให้อาต้อง พูดออกมาในแถลงแถลงข่าวเนาะซึ่งผมก็โอเคนะพอมาณปัจจุบันน่ะถือว่าการมาเล่นแบ็คขวาของนูเนสในถ้าผมจำไม่ผิดเขาเพิ่งมาเปลี่ยนได้ประมาณอะฤดูกาลนี้หรือฤดูกาลที่แล้วนะครับประมาณนี้ไม่เกินไม่เกินสามปีแน่ๆดีไม่ดีแค่ จริงๆแค่ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สอง แบบจริงๆจังๆเนี่ยผมว่าก็ถ้ามาดูณปัจจุบันก็ถือว่าโอเค ส่วนแบ็กซ้ายก็ ทางด้านของ เรยานเอ็ดนูรีก็เจ็บไปนะครับแล้วก็ที่โดดเด่นขึ้นมาก็คือนิโกโอเลลี่ก็ถือว่าดีมากๆทำผลงานได้ดี ส่วนเซนเตอร์เนี่ยมีทั้งยอสโกกวาดิโอรูเบนดีแอสนาธานอาเก้จอห์นสโตนทั้งสี่คนเนี่ยผมว่าก็ ค่อนข้างสมดุลนะครับแล้วก็ลงตัวสุดๆมีวิธีการเล่นที่ถ้าใช้คนนี้เล่นอีกแบบได้ถ้าใช้คนนั้นขยับอะไรเงี้ยเล่นอีกแบบได้ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือผู้รักษาประตู ผมมองว่าดีไม่ดีดีลของดอนนารูม่าอาจจะเป็นดีลที่จุดเปลี่ยนของซิตี้ได้นะถามว่าทำไมคือผมมองว่าถ้าเราดูอะครับใน ฤดูกาลนี้เนาะซิตี้เสริม มีดอนนารูม่าเจมส์แทฟฟอร์ดนะครับสแวนนิปันเรยานแชกีทิจนี่ไรเดอร์เอ็ดนูรีซึ่งพอมาดูใน detail นะตรงเนี้ยโอเคเอ็ดนูรีเจ็บซะเยอะนะครับไรเดอร์ก็อย่างที่พูดไปมีแต่เกมแรกแชกี้ เอ่อโดยรวมถือว่าโอเคแต่ว่ายังมีจุดที่ต้องแก้ไขอีกเยอะแล้วก็ ทางด้านของอาเจมส์แทฟฟอร์ดไม่ได้ลงเล่นเนาะมากนัก แล้วก็มีดอนนารุม่า คือผมมองว่านี่อาจจะเป็นดีลที่ มันไม่ได้มันไม่ได้หวือหวาผมมองว่ามันไม่ได้หวือหวาแต่มันอาจจะเป็น คำตอบสุดท้ายที่ซิตี้ไม่ต้องมาพะวงในเรื่องของผู้รักษาประตู ลองคิดกลับกันนะว่าถ้าไม่ได้ดอนนารุม่ามาเป็นเจมส์แทฟฟอร์ดโอเคเจมส์แทฟฟอร์ดฝีมือ อาจจะยังไม่ได้แบบโอ้โห peak อะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แย่ แต่ถ้าเราดูถ้าซิตี้จะกลับมาครับ ใน generation ที่อาจอีกสักปีสองปีอย่างเงี้ยผมว่าดอนนารุม่าคือคำตอบแล้วก็มันอาจจะเป็นคำตอบที่ ไม่ต้องมา พะวงด้านหลังเลยอ่ะพอผู้รักษาประตูคุณเป็นดอนนารุม่าผมเชื่อว่าเกมรับเอยหรือแม้กระทั่งเกมลุกอ่ะมันมันไม่พะวงเรื่องนั้นเว้ยมันเหมือนเฮ้ยโอ้โหเรามีดอนนารุม่า เราไม่ เราไม่กลัวเลยดีกว่าในเรื่องของการเสียประตูแล้วหน้าที่ของแต่ละคนคือเฮ้ยโอเคฉันมีจ็อบตรงนี้ในเรื่องของเกมลุกคุณทำไป แล้วมันกลายเป็นว่าฟุตบอลนะครับมันเป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีมถ้าคุณไว้ใจกันแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเชื่อใจกัน แต่ละคนแต่ละตำแหน่งมีหน้าที่ของตัวเองคุณทำได้จบครับ ไม่ต้องมาแบบอุ๊ยฉันไม่อยากส่งให้คนนี้แล้วฉันอุ๊ยพะวงนู่นนั่นนู่นนี่ มันจะมันจะกลายเป็นว่าทีมเวิร์กมันจะแย่รู้การนี้ถ้าเราไปดูอะรู้การเนี้ยของซิตี้อ่ะมันกระตุ้นกันดีนะเว้ยจังหวะไหนที่มัน ผมมองว่ามันเป็นจังหวะแบบ เอ่อเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ยมันก็ยังมาแบบดีใจให้เหมือนกับ tag team กันอะเหมือนกับเออส่งกำลังใจให้เอ้ยโอเค you เล่นจังหวะนี้ you โอเคแล้วฉันโอเคต่อให้มันมีปากเสียกันบ้างแต่ว่าโดยรวมอะทีมเวิร์กมันดีนะเว้ยซิตี้รู้การเนี่ยไหนจะอ่ะอย่างคนอื่นๆที่ฟอร์มยังไม่มาอย่างอ่ะโอมามามูชถูกต้องไหมครับที่ยังเป็นเสือซ่อนเล็บไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่า นี่คือความลงตัวที่แอบน่ากลัวของซิตี้มากๆอย่าลืมนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยในยุค peak ๆเนี่ยพวกเขาไม่ได้แชมป์เพราะแมนซิตี้นะแล้วก็ถ้าเราดูอ่ะสามฤดูกาลหลังที่อาร์เซนอลไม่ได้แชมป์เนี่ยโอเคพวกเขาโดนลิเวอร์พูล แล้วก็พวกเขาโดนซิตี้ถึงสองครั้งนั่นหมายความว่าถ้าเรามาดูใน detail ตรงเนี้ยผมว่าอาร์เซนอลก็แอบกลัวซิตี้นะต่อให้คุณภาพของซิตี้มันจะไม่ได้ดีมากอะแต่ผมว่าการที่เอ่อมีคนจี้หลังเป็นซิตี้อะ แล้วถ้าทีมคุณไม่แข็งพอเนี่ยผมว่าก็มีหวั่นแล้ว คือผมมองโอเคฤดูกาลนี้อาร์เซนอลดูดีดูแข็งจริงแต่อย่างที่บอกครับคนตามอ่ะ คนตามมาข้างหลังอ่ะคือซิตี้อ่ะมันน่ากลัวเว้ยมันน่ากลัวมากๆเลยผมใช้คำนี้เลยดังนั้นเนี่ยมันก็มีสิทธิ์สูงผมมองงี้นะว่าเฮ้ยว่าซิตี้เนี่ยอาจจะเป็นม้าตีนปลายแล้วก็ม้ามืดที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก ได้ สำหรับแฟนซิตี้ก็ลองพูดคุยกันดูครับว่ามองทีมณปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยมองไปถึงไหนมองถึงการลุ้นแชมป์หรือยังหรือว่าดูกันยาวๆแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยผมขอตัดอีกสักจบเดือนเดือนสิบเอ็ดใช่ไหมแล้วก็ดูสักเดือนสิบสองเนี่ยผมว่ามันจะเริ่มชัดแล้วแล้วก็ถ้าทั้งสองทีมอย่างอาร์เซนอลซิตี้หรือแม้กระทั่งทีมอย่างลิเวอร์พูลเนี่ย เอ่อมันไม่มีปัญหาในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับบาดเจ็บเอยอะไรเอยเนี่ยผมว่าก็ไม่แน่แล้วก็ทีมที่จะพอขึ้นมาได้อย่างเชลซีผมว่าเชลซีเนี่ยออกแนวสามวันดีสี่วันไข้แล้วก็ไม่มีแล้วส่วนส่วนตัวผมมองว่าไม่มีแล้วมันจะมีแค่นี่แหละอาร์เซนอลกับซิตี้เป็นหลักโดยมี อาอาจจะเป็นเชลซีกับลิเวอร์พูลที่คอยสอดแทรกขึ้นมาแต่ว่าทีมอื่นๆเนี่ยผมว่าเดี๋ยวก็ตกอย่างซันเดอร์แลนด์อ่าสเปอร์เนี่ยผมว่าเดี๋ยวก็ตกวิลล่าอาจจะประคองอยู่ประมาณเนี้ยครับแต่ว่าโดยรวมแล้วผมว่าก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเชื่อว่าสุดท้ายอ่ะก็ในส่วนตัวผมนะผมว่าฤดูกาลนี้น่าจะลุ้นกันมันนะครับถ้าผลการแข่งขันทั้งอาร์เซนอลกับซิตี้มันยังอยู่ทรงประมาณนี้ผมว่าอาร์เซนอลมีเสียวแน่นอนนะครับกับการจี้ตูดของแมนซิตี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูครับสำหรับแฟนเรือใบสีฟ้าก็คิดเห็นกันอย่างไรนะครับส่วนนี้ทางด้านของ awaygoal ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ